เป็นยังไงครับไปเที่ยวหัวหินกับรถโบราณมาเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่แค่รถโบราณคันเดียวนะคุณเติ้ลคิดดูดิว่าไปทั้งสมาคมอายุนี่ประมาณเป็นพันปีได้ <laughs> เออใช่คนขับด้วยก็ไม่น้อยนะคะ
ครับ หมายถึงรถทั้งหมดรวมกันใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องไปพาดพิงถึงผมอุตส่าห์เบนมาให้มันเป็นเรื่องรถ
<laughs> ก็ใกล้ๆกับรถอ่ะเพราะว่าเขารักรถของเขาถูกไหมล่ะเออก็ต้องดูแลกันมาตั้งแต่เป็นหนุ่มทั้งคู่
อ๋อโอเค ครับ อ่า
อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ก็
นะครับโอเคแล้วเราเลิกพูดเรื่องนั้นโอเค
เออเออ แต่โอเคแต่ว่ารถสวย
ครับ
สมรรถนะเยี่ยมเห็นแล้วจะอึ้งว่าแบบเฮ้ยรถเมื่อ100
อืม
กว่าปีวิ่งได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอโอ้
โอเคครับค่อยดีใจขึ้นหน่อย
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ หรูหราเนียนเข้ารูปคุณภาพเหนือราคาต้อง Master M สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวของหัวหิน วินเทจ คาร์ พาเหรด ครั้งที่ 11 นี้นะคะเราไปกันทั้งหมด 2 วันด้วยกันค่ะกิจกรรมของทั้ง 2 วันนะคะเป็นการท่องเที่ยวแบบชิลๆไม่เร่งรีบซึ่งก็เหมือนกับบรรยากาศของเมืองหัวหินเมืองติดทะเลนั่นเองค่ะ โดยในวันแรกนะคะขบวนพาเหรดของเราเนี่ยนัดรวมตัวรวมพลกันที่โรงแรมอมรีประตูน้ำเพื่อที่จะรับประทานอาหารเช้าแล้วก็นัดแนะเส้นทางรวมทั้งพูดคุยทักทายกันตามประสาคนที่รักรถโบราณ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องมุ่งหน้าออกเดินทางสู่จุดหมายแรกนั่นก็คือพระราชวังบ้านปืนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ และที่แห่งนี้นะคะพระราชวังบ้านปืนพาเหรดของเราเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 พันเอกชมพล อมรดิต ร่วมด้วยหอการค้าจังหวัดเพชรบุรีและกาชาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ งานนี้นะคะนอกจากจะได้ชื่นชมความสวยงามของพระราชวังบ้านปืนแล้วก็ยังได้ทานขนมตาลแสนอร่อย รวมทั้งคณะของเราก็ยังได้ร่วมกันมอบจักรยานและอุปกรณ์กีฬาให้แก่น้องๆที่ขาดแคลนอุปกรณ์ดังกล่าวกว่า 100 คนค่ะ นี่แค่เริ่มต้นนะคะเช็คอินที่แรกก็สนุกแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ จุดเช็คอินที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือร้านอาหารนันทวันจังหวัดเพชรบุรีร้านอาหารและขนมชื่อดังซึ่งตักเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะ และก็แน่นอนนะคะว่าที่นี่เนี่ยทำให้ท้องของเราอิ่มได้ด้วยของอร่อยพร้อมกับการแสดงของนักแสดงมืออาชีพค่ะ ปิดท้ายกิจกรรมในวันแรกนะคะด้วยพิธีเปิดงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ 11 อย่างเป็นทางการ บริเวณด้านหน้าโรงแรมอมรีหัวหิน ได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดงาน คุณนุวรรณาอนันตกิจไพศาล ร่วมด้วยนายอำเภอหัวหิน คุณพรชัยถมกระจ่าง รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน คุณไพรินทร์กองพันธ์ และคุณคริสท็อป ลีออนฮาร์ด ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมอมรีหัวหินค่ะ ปิดท้ายค่ำคืนนี้นะคะด้วยมื้อค่ำแสนอร่อย และบรรยากาศสุดสวยริมทะเลณ ชอไลน์บีชคลับของอมรีหัวหินค่ะ สำหรับกิจกรรมวันที่ 2 นะคะ มีกิจกรรมดีๆ รอพวกเราอยู่อีกเพียบเลย เริ่มด้วยพาเหรดรถโบราณทุกคันนะเดินทางออกจากอมรีหัวหิน มุ่งหน้าไปยังโครงการพระราชดำริอ่างเก็บน้ำเขาเต่า เพื่อปล่อยพันธุ์ปลาลงอ่างเก็บน้ำซึ่งมีวิวธรรมชาติสวยสุดลูกหูลูกตาค่ะ ต่อจากนั้นคณะของเราก็เดินทางขึ้นไปบนถ้ำวัดเขาเต่า